เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวี ทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ โรงเรียนแก่งคอยได้จัดพิธีทอดผ้าป่าการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อนำเงินไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแหล่งเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนของโรงเรียน โดยได้เงินกว่า หนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ
นายเฉลิมวงศ์ไพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีซึ่งรับเป็นประธานกรรมการฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายสมเกียรติสันขพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษาเขตสี่ปทุมธานีนางสาวจงจิตชมพูผลผู้อำนวยการโรงเรียนแก่งคอยและคณะสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนแก่งคอยและผู้ปกครองนักเรียน ได้ร่วมกันจัดทำพิธีทอดผ้าป่าการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อนำเงินไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแหล่งเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนและมาตรฐานสากล ของโรงเรียนแก่งคอยซึ่งจะเป็นการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนเด็กและเยาวชนซึ่งได้เงินจากการทอดผ้าป่าครั้งนี้กว่า หนึ่งล้านสามแสนบาท โดยมีพระสุธีวราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายและรองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเป็นผู้รับการถวายปัจจัยจากนั้นพระสุธีวราภรณ์ได้มีการมอบเงินให้นางสาวจงจิตชมพูผลผู้อำนวยการโรงเรียนแก่งคอยเพื่อนำเงินไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแหล่งเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนและมาตรฐานสากล รวมไปถึงการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนต่อไป
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ
นะคะกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระสุธีวราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายรองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี องค์ประธานในพิธีได้พิจารณาผ้าป่าค่ะ
โดยนางสาวจงจิตชมพูผลผู้อำนวยการโรงเรียนแก่งคอยได้กล่าวว่าต้องขอบคุณคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนแก่งคอยคณะกรรมการสมาคมครูและผู้ปกครองรวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนแก่งคอยทั้งหมดนอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนและผู้ปกครองนักเรียนที่ให้ความร่วมมือในการจัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาครั้งนี้ให้กับโรงเรียนจนได้เงินกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทซึ่งจะนำเงินดังกล่าวนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาโรงเรียนและการพัฒนาการศึกษาวิชาการ อันจะเป็นการพัฒนาและยกระดับการศึกษาของโรงเรียนให้ทันกับการที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งจะเป็นการยกระดับมาตรฐานสากลการศึกษาของจังหวัดสระบุรีต่อไปในอนาคต
ผ้าป่าวันนี้สำเร็จลงได้ เกิดจากน้ำมือน้ำใจความร่วมมือร่วมใจของท่านผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนแก่งคอยบุคลากรคุณครูบุคลากรทุกท่านรวมทั้งนักเรียนทุกคน เราไม่ได้รบกวนใครตรงไหนเลยนะคะกับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็มีศิษย์เก่าบ้างนะคะศิษย์เก่านั้นเราจะ มีงานอีกงานหนึ่งคืองานราตรีแก่งคอย สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณรวมทั้งบริษัทนะคะไม่ว่าจะบริษัท ซี พี ธนาคารกรุงไทยไทยพาณิชย์อะไรทั้งหลายนะคะ ซี พี โรงน้ำหวานที่คุณเกษตรนะคะโรงปูนต่างๆวันนี้ที่มาร่วมทำบุญขอให้บุญกุศลที่ท่านร่วมมือร่วมใจทำในครั้งนี้นะคะ ร้อยเท่าทวีคูณกลับไปที่ท่านนะคะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอให้มีความสุขกายสุขใจ
และนี่คือการรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวี ทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ